ทุกคนเป็นนายหมด แล้วลงหนังสืออะไรล่ะบัตรประชาชนเนี่ยเป็นนายรักรักพงษ์แล้วก็ในทะเบียนบ้านก็เป็นนายรักรักพงษ์ ลูกน้องทั้งหมดเนี่ยเป็นนายหมดเลย เขาก็เหงาไปนะที่จริงก็จากนั้นมาก็ไม่ค่อยเคลื่อนไหวเท่าไหร่ จาก32เรื่อยๆมาเราจะเห็นว่า ในช่วงนั้น รัฐบาลมันอยู่ในยุคของชาติชาย อยู่ในยุคของชาติชายแล้วก็มาเรื่อยมาจน ก็เรียกว่าพอจำลองเริ่มได้เป็นผู้ว่ากทมเนี่ยเขาก็โดดเด่นขึ้น คือถ้าเรามองเราจะเห็นว่าไปผูกโยงอยู่กับจำลองตลอด จำลองเป็นผู้ว่ากทม2สมัยนะฮะก็นึกดูว่าประมาณทักเท่าไหร่8 7 7 ปี7หรือ6 ปีตรงนี้6 ปีกว่าๆ2 สมัยสมัยที่2เนี่ยเขาก็เป็นไม่ครบก็ลาออกไปก่อน บทบาทของโพธิรักษ์เข้าไปอยู่ในศูนย์พัฒนาข้าราชการที่แถวเนี้ยแถวคลองสามวาอะไรก็อยู่ตรงนั้นแหละ ชื่ออะไรอ่ะ วิทยากรนี่มาจากสันติอโศก เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าในวงแวดวงกทมเนี่ยเขาจะเคลื่อนไหวมาก เคลื่อนไหวได้มาก เพราะว่าจำลองเป็นแบ็คอยู่เบื้องหลังแล้วก็เข้าไปจนถึง ลูกน้องนี่ก็เข้าไปเป็นเลขาอะไรแต่อะไรเสร็จแล้วเขาก็ออกมาตั้งพรรคพลังธรรม ทางพรรคพลังธรรมก็ส่ง บุคคลเข้าเลือกตั้งเราจะเห็นว่าได้เคยเป็นรัฐบาลนะฮะได้เคยเป็นรัฐมนตรีได้เคยเป็นอะไรกันมามากพอสมควรแล้วก็ ต่อกันมาจนมาถึง ในยุคนี้ยุคพรรคพลังยุคนี้ยุคไทยรักไทยเนี่ย เราต้องมองว่าไทยรักไทยเองเนี่ยมันก็ต่อท่อมาจาก พลังธรรมพลังธรรมก็ต่อท่อมาจากสันติอโศกสันติอโศกเนี่ยเป็นผู้ตั้งพรรคพลังธรรม คนที่คิดชื่อเนี่ยก็คือจำลองกับโพธิรักษ์ ทำไมเรียกว่าชื่อว่าพรรคพลังธรรมเขาประกาศว่าเฮกเซียนฮ่องเต้เนี่ยส่งมาแล้วเขาต้องลงมือทางการเมืองดำเนินการทางการเมืองสั่งมาแล้วเง็กเซียนสั่งมาแล้ว พรรคพลังธรรม ดำเนินการตามแนวคิดของโพธิรักษ์ เพราะฉะนั้นเราเห็นว่าเวลาเนี้ยมัน ลูกน้องโพธิรักษ์ก็ยังอยู่เยอะนะ ในคณะรัฐบาลเอง ในคณะรัฐบาลเองแล้วก็ ยังไปมาหาสู่กันอยู่เนี่ย ทำให้การเคลื่อนไหวของสันติอโศกเนี่ยเริ่มเคลื่อนไหวมาตั้งแต่ทักษิณหนึ่ง นะเราเห็นว่าแล้วก็เจริญเติบโตขึ้นมากนะฮะกลายเป็นแตกเป็นฝ่ายเป็นกลุ่มรับผิดชอบเป็นองค์กรจัดตั้งที่มีประสิทธิภาพมาก แล้วก็เวลานี้ก็รุกคืบคลานเข้าไปสู่ส่วนยอดของสังคม โดยเฉพาะในด้านที่เกี่ยวกับการศึกษาเกี่ยวกับสังคมเนี่ยนะครับ มักจะไปเชื่อมโยงกับอะไรธกส.อะไรแถวๆนี้นะฮะคือมาเอาไปตักส่วนยอด สร้างคุณูปการ สร้างคุณูปการให้แก่สังคม ทำให้เห็นว่าเขามีบทบาทเคลื่อนไหวได้มาก แต่เขาก็ไม่ได้ถามว่าเงินมาจากไหน ซึ่งปัญหาเรื่องเงินเนี่ยที่จริงก็เป็นปัญหาที่ รับรู้กันมานานแต่หลักฐานมันไม่เด่นชัดแต่ก็พูดไม่ได้ เราก็เห็นว่าเวลานี้มันพอเกิดกรณีที่คุณจำลองซึ่งประธานศูนย์คุณธรรม เราก็นึกไม่ออกอะ ว่าระบบราชการนะเป็นองค์กรมหาชน ซึ่งน่าจะสรรหาผู้ประธานองค์กร แต่พระราชบัญญัตินี้แปลกที่จริงมันออกมาต้อง42นะสมัยรัฐบาลชวน ก็ไม่มีพระราชกฤษฎีกาต่อ แล้วก็องค์กรก็ยังไม่สมบูรณ์ก็ปรากฏว่ามีพระราชกฤษฎีกาเกิดขึ้นมา กำหนดให้เป็นองค์กรมหาชนขึ้นมา แต่เมื่อก่อนพูดว่าตัวผู้อำนวยการเนี่ยอายุ ต้อง65ไม่เกิน65แต่ปรากฏว่าจำลองเนี่ยแกปีกุลนะจำลอง70จำลองเกิดพ.ศ. 78เพราะฉะนั้นเลยก็ยืดไปถึง70 ไม่ต่ำกว่า70แล้วก็สามารถจะเป็นต่อได้แต่มีข้อแม้ว่า ไม่เชื่อมต่อกันไปเลยคือหมายความเว้นวรรคแล้วก็สามารถจะเป็นได้ ตอนนี้จำลองก็เป็นประธานศูนย์คุณธรรม